ฮัลโหล สวัสดีค่ะนะคะ คุณผู้ชมวันนี้มาเจอกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่ ที่ Star Beauty นะคะ วันนี้ก็มาพูดคุยเมาท์มอยกันอีกเช่นเคยเนาะ ขออภัยที่เสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้พอดีว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย สตาร์โหมงานหนักไปหน่อยนะคะ แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียงหายนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกมาทำวิดีโอให้คุณผู้ชมได้สักประมาณสองอาทิตย์ได้แล้วเนาะ ก็ต้องขอโทษจริงๆด้วย วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะคะจะเอาสีผมนะคะ เป็น Color Wheel แบบนี้นะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน วันนี้เราจะมาพูดถึง Color Wheel นี้ทำยังไง แล้วก็หักล้างสียังไงนะคะ เอาง่ายๆเลย สมมุตินะคะ สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าสตาร์มีสีผมที่มันแดงนะคะ เราจะใช้สีไหนในการหักล้างนะคะ เราก็จะดูสีตรงกันข้ามนั่นเองนะคะ อย่างเช่นสีเขียวพวกนี้เนาะ มันก็จะได้เป็นสีหม่นหรือสีน้ำตาล เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสตาร์จะมาทำวิดีโอเป็นเนี่ย ผมสตาร์จะออกแดงๆชมพูอย่างเงี้ย ทำยังไงให้มันเทาหรือทำยังไงให้มันน้ำตาล เดี๋ยวคลิปหน้าสตาร์จะมาเฉลยนะคะ คลิปนี้สตาร์จะมาบอกว่า Color Wheel ตัวนี้สำหรับน้องๆคนที่จบใหม่หรือว่าสำหรับช่างที่ เป็นช่างทำผมเป็น Color Technician ใหม่อะนะคะ ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ต้องเรียนรู้ Color Wheel ตัวนี้ให้เยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เนี่ยสีพวกนี้ทั้งหมดนะคะ มันจะกลายเป็นเวลาเรามาลงสีผมสีจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือใครที่อยากรู้เพิ่มนะคะ เกี่ยวกับการใช้สีเกี่ยวกับการ mix โทนสีต่างๆนะคะ ก็ ลองกดติดตามนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องสตาร์จะสอนทำสีผมด้วยตัวเอง แล้วก็ สอนการทำไฮไลท์อะไรพวกนี้เนาะ สำหรับสีผมต่างๆ แล้วก็สอนวิธีการใช้การผสมไฮโดรเจนเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ให้ผลลัพธ์ออกมาได้ดีมากที่สุดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยนะคะสำหรับสีถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองทำสีแล้วฟอกแล้วเอาสีน้ำเงินลงจะกลายเป็นสีเขียว เราจะใช้สีโทนออกแดง drop ลงไปนิดนึงนะคะ สีก็จะไม่เขียวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็มีเทคนิคมาบอกเนาะ เสียงข้างนอกดังนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้นะคะ สตาร์จะเอา มาดูว่า week ที่ผ่านมานะคะ สตาร์ทำสีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาพูดกับมาพูดคุยกับคุณผู้ชมด้วยนะคะ เกี่ยวกับสีต่างๆที่เป็นสีผมเนาะ เดี๋ยวสตาร์จะเอามาให้ดูนะคะ แล้วก็มาบอกเทคนิคด้วยใครที่อยากได้สีอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะมา ตอนนี้นะคะ ตอนที่สตาร์ทำงานก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเยอะสักเท่าไหร่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาสีมาบอกนะคะ ใครที่คือเทคนิค มีก่อนแล้วก็หลังอะไรพวกนี้เนาะ ใครที่อยากได้สีที่เป็นโทนบลอนด์อะไรแนวนี้เนาะ นี่คือสีที่สตาร์ทำอาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะนี่คือเทคนิค แต่มันค่อนข้างที่จะ light มากๆ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ค่อนข้าง bright เลยทีเดียว นี่คือเป็นสีที่ที่เราทำไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งสีที่เราใช้นะคะ เนี่ย อันนี้น่าจะมองเห็นชัดกว่านะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะ อันนี้คือเทคนิคการทำสีผมนะคะ แล้วสตาร์ก็จะเขียนไว้ เดี๋ยวสตาร์จะแปะรูปไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงตรงมุมจอตรงนี้เนาะว่าสีจริงๆแล้วกับในจอมันเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้คือสีที่สตาร์ทำให้นางแบบนะคะ ก็จะใช้ตัวผงฟอกกับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตัวเวล่านะคะ เวล่าที่จะใช้ที่ที่สตาร์เลือกมาใช้นะคะ ก็เป็นตัวโทนเนอร์ ตัวโทนเนอร์ที่จะใช้เนี่ย ก็จะเลือกหยิบมาใช้ของ Illumina เฉดสีนะคะ ก็จะเป็น เฉด เก้าทับหกศูนย์ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะหม่นนั่นเองนะคะ เออ ถ้า ถ้าแบบนี้คุณผู้ชมก็จะได้เห็นค่อนข้างที่จะชัด อันนี้คือสตาร์ก็จะ mark ไว้ แล้วเดี๋ยวสตาร์ก็จะแปะไว้ให้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะอยู่ในช่อง description นะคะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ ว่าทำยังไง อันนี้คือเทคนิคการทำบาลายาจนะคะ แล้วช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ทำค่อนข้างเยอะ แล้วเดี๋ยวเราเอามาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ลักษณะการทำแล้วก็วิธีการทำแล้วก็วิธีการใช้สีการลงสีพวกนี้เนาะ มันจะมี อ่า เดี๋ยวซาจะ ทำกับนางแบบแล้วก็จะเอามาแปะไว้เนาะ อันนี้เอาสีมาแชร์สิ่งที่สตาห่างหายไปจากหน้าจอสักพักแล้วก็กลับมาก็จะมีเทคนิคใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ อันนี้คือแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง จริงๆมันมีเยอะแต่ว่าสตาร์เลือกมาเฉพาะคิดว่ามัน adapt ใช้ได้กับ สีผมของ สาวเอเชียต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีหลายสีเลยทีเดียวที่การปิดผมขาวอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะบอกเทคนิคอันนี้ค่อนข้างที่จะปิดแบบปิดผมขาวได้ แล้วก็ เลือกใช้สีอะไรนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะเอามาแชร์นี่ก็อีกหนึ่งสีนะคะ
และกับคุณผู้ชมค่ะ
ที่สตาร์อยากจะเอามาแชร์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ เพราะว่าดูในจออาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นการทำไฮไลท์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สตาร์เรียกว่าทำทีบาร์นะคะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เคยทำเป็นทั้งหัวไปเลยนะคะ แล้วก็พอมารอบนี้ นางแบบก็อยากได้แค่ T-bar นะคะ อันนี้คือส่วนที่ทำแล้วก็อาจจะมาบอกสีที่ใช้ส่วนมากสตาร์ก็จะจดไว้อย่างนี้ เพราะเดี๋ยวจะลืมนะคะ เพราะว่าทำเยอะมาก อันนี้ก็ใช้ bleach กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าผงฟอกกับ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใช้ตัวโทนเนอร์ของเบลล่านะคะ ตัวเบลล่าของโทนเนอร์ของเบลล่าเนี่ยเฉดนะคะ แปดทับสามแปด นะคะ จะไม่ได้ออกหม่นซะทีเดียวนะคะ แต่อยู่ในจอแบบนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสีค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็ออกมาค่อนข้างที่จะ subtle นะคะ ก็ลองไปทำตามดูกันได้ อันนี้เทคนิคค่อนข้างที่จะ advance นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ อยากจะลองเรียนอยากจะ มีมีถามเข้ามานะคะว่าเออสอนทำไหมอะไรอย่างเงี้ยสตาร์ก็สอนนะคะ ก็ลอง ลอง inbox เข้ามาถามอ่า inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้คือผลงานที่ทำออกมาแล้วก็อยากให้คุณคุณที่ทำผมนะคะก็ทำได้แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ จริงๆสีจริงจะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอเนาะ อันนี้เนี้ยมันจะออกสีออกค่อนข้างที่จะสว่างนะ จริงๆไม่ได้แบบสว่างเยอะมากเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ใครที่ อยากจะดูวิธีการที่ให้แบบ ให้สตาร์บอก อันนี้คือบอกวิธีบอกสีไปแล้วนะคะ ไม่มี secret อะไร แต่วิธีการเดี๋ยวค่อยมา ไปดูคลิปย้อนดูคลิปเก่าๆที่การทำบาลายาจวิธี section ผมหรือว่าวิธีที่ แบ่งผมเป็นช่อๆทำยังไงนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะคะ เพราะว่าสตาร์มีมีหลายแบบ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งเทคนิคที่เราทำ T-bar นะคะ โอเค